สวัสดีทักทายพี่น้องทุกหม่องทุกที่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ อีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดภาพมาทักทายกันช่วงนี้ก็บรรยากาศช่วงค่ำๆอยู่ตรงไฮ่ตรงนาครับผมช่วงตะเว้นกำลังจะลับขอบฟ้าครับพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าทางด้านตะวันตก โอ้ยพี่น้องเอ้ยตะเว้นกำลังจะลับไปเบิ่งแสงตะเว้นส่องขึ้นมาสวยงามมากครับพี่น้องผม มื้อนี้ออกมาตรงไฮ่ตรงนาครับพี่น้องยังบ่ทันได้กลับบ้านอยู่หลายๆคนเพิ่นก็กลับบ้านกลับเฮือนเบิดแล้วครับผมแต่พ่ออุบลบ่ทันได้กลับครับพี่น้องมื้อนี้ ออกมาพ่นนี่ครับพี่น้องออกมาพ่นน้ำหมักนะครับผมน้ำหมักชีวภาพนะครับผม พ่นก็บ่แล้วนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่ามืดก่อนครับผม ก็เลยได้สองสามงานครับพี่น้องผมเนื่องจากว่ากลางเว้นเฮ็ดบ่ได้นะครับผมกลางเว้นเฮ็ดบ่ได้อากาศมันร้อนเลยมาเฮ็ดยามมื้อแลง นะครับผม มาเฮ็ดก็ได้ได้หน่อยๆนึงครับพี่น้องผมได้สองสามงานมันมืดก่อนครับพี่น้อง ก็จะเตรียมตัวกลับบ้านนะครับผมบัดนี้ เบิ่งท้องฟ้ายามมื้อแลงครับผมเบิ่งทั้งคุณ คุณนะ พระจันทร์ขึ้นบนท้องฟ้าแล้วครับผมหันไปเบิ่งทั้งหมู่บ้านครับพี่น้องเปิดเปิดฟืนเปิดไฟเบิดแล้วพุ่นเข้าบ้านเข้าเฮือนเบิดแล้ว เปิดไฟกันสว่างแล้วครับผมทั้งหมู่บ้านนะครับผม หลายคนก็เข้าบ้านพักผ่อนแต่พ่ออุบลพระท่านได้เข้าบ้านนี่ครับพี่น้องก็จะเตรียมตัวเข้าบ้านครับพี่น้องบ้านจะเก็บสิ่งเก็บของนะครับผม ก่อนจะกลับบ้านเลยเอาบรรยากาศพี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับผมชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ช่วงค่ำๆครับผม ฟังเสียงเขียดครับพี่น้องเขียดตะหน้าเพิ่นห้อง คุณ นั่น หันไปทางพุ่นพี่น้องเพิ่นเปิดฟืนเปิดไฟสว่างไสวครับผม เอ้ยมืดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะเตรียมตัวกลับบ้านครับพี่น้องเอาถังก่อน เก็บสิ่งเก็บของครับผม อื่นเช้าแล้วครับพี่น้องจะมาเฮ็ดใหม่นะครับผม พอมื้อนี้มืดแล้วครับพี่น้องไปกลับบ้านกันครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็ลำบากพอสมควรครับผม นี่ครับเบิ่งทีละเบิ่งแสงตะเวนทางด้านตะวันตกโอ้ยเป็นซองขึ้นมาครับพี่น้อง สวยงามมากเลยครับผม โอ้ยโอ้ยตายแต่ถังก็ได้ขาดแล้วขาดอีกอยู่ น้องพี่น้องเอ้ย ถังรุดมือครับพี่น้องกล่องได้สั่นจังหน่อย อ่ะพี่น้องบ้านนี่ไป เดินทางกลับบ้านครับผม ไปหาซาเล้งกูละหาซาเล้งคู่ใจครับผม เมืองทางด้านหมู่บ้านครับพี่น้องเปิดไฟสว่างไสวแล้ว พอวนยังยางวนเวียนอยู่ในทงไห้ทงหน้าอยู่ครับผม เบิ่งหญ้าครับพี่น้อง ฟังเสียงเขียดห้องไปนำนะครับยามมื้อแลง เอ้ย ชีวิตชาวนาก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องจะมันยากเนาะครับผม บ่ได้เฮ็ดหลายปีเลยครับพี่น้องพ่ออุบลนี่บ่ได้เฮ็ดมาก็ สามสิบเกือบสี่สิบปีแล้วมั้งที่บ่ได้เฮ็ดนานะครับผม กลับมาเฮ็ดปีนี้ทดลองเบิ่งครับพี่น้องถ้าบ่ไหวก็คงจะพักนะครับเพราะว่าอายุหลายแล้ว นะครับผม ถ้าไหวก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผม นี่เอาคุมานำ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมืดแล้วมืดแล้วไปไปไป กลับบ้านกันครับผม กลับบ้านกลับบ้านค่ำแล้วมืดแล้ว ทางบ้านมันสิรอดแล้วครับผม เอาคู่ก่อน เฮ้ย ไปไปไปครับพี่น้อง ไปหารถซาเล้งเข้าบ้าน เตรียมตัวกลับบ้านครับผมมืดแล้วมืดแล้วพุ่นหันไปทางหมู่บ้านเปิดไฟแล้วไปไปครับพี่น้องโอ้ยหยา พวกนี้พี่น้อง เอาเอาความมืดๆนี่แหละครับผม แทบจะไม่เห็นแสงแล้วบ้านนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พุ่นซาเล้งจอดอยู่เถียงนา หลายคนก็เลิกการเลิกงานพักผ่อนแล้วแต่พอวนท่านได้พักอยู่ครับพี่น้องผม มื้อเช้าจะไม่เฮ็ดไหมครับพี่น้อง นี่แถวนี้ก็ว่าท่านได้พ่นอยู่ เนี่ยว่าท่านได้พ่นนี่ครับพี่น้องเนี่ยยังอยู่หลายงานอยู่ ยังอยู่สองสามงานสี่งานนะครับผมจึงสิมาเฮ็ดใหม่ นะครับผมบ่ไหวแล้วมืดแล้วครับผมไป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  กลับบ้านกันครับผม พักผ่อนบ้านนี้กลับบ้านพักผ่อนครับผม เอาของใส่รถซาเล้งก่อน เออ นี่ โอ้ย ของใส่ซาเล้งก่อน มืดแล้วไม่เห็นแล้ว เรื่องบ้านนี่นี่ เตรียมกลับบ้านกันครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี่ครับพี่น้องได้จังพอกันไหมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขทุกคนครับผมขอให้ทุกคนโชคดีกับช่วงเวลาพักผ่อนครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม